เสียงกระทะนี่ทำยังไง เอาละตอนนี้น้ำมันใกล้เดือดแล้วนะครับเราก็จะ ใส่อะไรลงไปต่อฮะ
เดี๋ยวครับความลับครับความลับ
ใส่อะไรลงไปต่อครับ
ที่นี่นะครับเป็นตลาดบ้านทุ่งใช่ไหมพ่อ
ตลาดบ้านทุ่งครับ
ใช่ไหมฮะตลาดบ้านทุ่งนะครับจังหวัดแพร่นะฮะอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
ในขณะที่น้ำมันเดือดเนี่ยท่านไม่ควรเอานิ้วจุ่มลงไปนะ
<laughs>
มันจะร้อนเนอะมันร้อนนะฮะอย่าเอานิ้วจุ่มไปเด็ดขาดเลย
คุณพ่อสะดุ้งเลยนะฮะ
<laughs> อย่าเอานิ้วจุ่มไปนะครับเอาละตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะครับ เอาละครับ
เอาร้อนๆเลยวางลงไปวางลงไป
ท่านที่ยังไม่เคยเห็นน้ำมันเดือดอยู่ในกระทะเชิญได้ทางด้านนี้นะฮะมาดูเลย มาชมกันก่อนนะครับ
เอาละ
เอาละต่อไปนี้เป็นอาหารเมนูพิเศษนะครับ
ทีนี้นะฮะ เมนูนี้เน้นว่ายากมากนะครับแต่ว่าอร่อยนะฮะ
นั่นก็คือ ครับ ไข่เจียวครับ ไข่เจียวใส่ผงปลาร้าลงไป
ใช่ครับไข่เจียวปลาร้าหลายท่านอาจจะงงนะเอ๊ะมันกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะ
จะกินได้ไหม ลองดูครับ
อ่ะ
เทใส่วิธีการเทนะฮะวิธีการเทค่อยๆเทลงไปนะฮะเขย่านิดนึงนะฮะให้ไข่ อยู่ในระเบียบวินัยนิดนึงนะฮะ
ใส่เลยใส่หมดเลยใส่เลยใส่
เอาละใส่ลงไปแล้วนะครับ
นั่นแหละ หลาย
ในตอนเจียวไข่เนี่ยนะฮะเวลาท่านเจียวไข่ท่านไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่ผงชูรส ใส่แต่เพียงผงปรุงรสรสปลาร้านัวของเราลงไปสัก1ช้อนนะครับ
ใช่ครับ
ใส่ลงไป1ช้อนเท่านั้นน้ำปลาไม่ต้องผงชูรสไม่ต้องจากนั้นก็ตีไข่เลยฮะ ตีไข่ให้มีเสียงดังปับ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 เลยนะฮะ
ไข่อะไรครับ
ไข่เจียวครับ
ไข่ไก่นะฮะตีไข่ไก่นะครับอันนี้เน้นนะฮะ
ไข่ไก่ <laughs> คุณลุงบอกก็ตีไข่ตัวละตายแน่เลย <laughs> เอาละ ตอนนี้นะฮะ พอตีไข่เรียบร้อยก็ใส่ผงปรุงรสรสปลาร้าซองสีส้มนะฮะ
น้องเกลี่ยมันสิเกลี่ยเอียงไปเอียงมา
ใส่ซองสีส้มลงไปนะฮะใส่ผงปรุงรสรสปลาร้าซองสีส้มลงไปประมาณช้อนนึงนะฮะ
เอาให้มันใกล้ๆไฟอย่างนั้นมันจะสุกไหมเรา
จากนั้นก็ตีไข่อีกรอบหนึ่งนะครับให้เข้ากันแล้วก็ทอดลงไปในกระทะนะครับเมนูนี้จะอร่อยโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่ผงชูรสนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้ลองชิมดูนะครับว่าเราทำกันแบบง่ายๆแบบนี้
ลองชิมดูนะครับไข่เจียวปลาร้าหลายท่าน
รสชาติเป็นยังไงไข่เจียวปลาร้ารสชาติจะเป็นยังไง
อาจจะยังไม่เคยได้ชิมนะฮะอาจจะยังไม่เคยชิมนะครับไข่เจียวปลาร้า
หลายท่านตกใจว่าอูเมะเป็นยังไงนะไข่เจียวปลาร้า
นะสรุปเฉลยมาก็คือยากยากนะครับเมนูนี้ยากมากเลยนะครับ
ครับ ยากมากเลยนะครับนี่นะฮะ เราโปะลงไปแล้วนะฮะ ท่านที่มีข้าวสวยก็เอาข้าวมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราโปะไข่ให้เลย เอาละนะครับกระทะเราเล็กนะฮะกระทะเราเล็กเราก็เลยโปะทีละส่วนสองส่วนนะฮะโอ้ตัวนี้กลิ่นหอมน่าทานมากเลยท่านจะได้ กลิ่นของไข่เจียวกับปลาร้ารวมกันนะฮะ วันนี้เราทำไข่เจียวปลาร้าแบบง่ายๆเดี๋ยวท่านลองทานดูครับเดี๋ยวเราแจกให้ท่านลองทานดูนะครับไข่เจียวปลาร้านะครับวิธีการทำก็ง่ายๆนะฮะ
เคยทานยังครับ
หลายท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ยังแต่ว่าเป็นปลาร้าผงนะฮะ
จะหอมนะฮะอบอวนมากๆเลย
ปลาร้าที่พาสเจอร์ไลซ์แล้วทำเป็นผงนะครับ เดี๋ยวลองโอ้เด็กน้อยนี่ต้องชอบแน่เลย
จะหอมกลิ่นของปลาร้านะครับอบอวนมากๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวแวะมาทานได้นะครับ
เอาละตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะแจกทุกท่านเลยนะครับลองทานกันดูนะครับไข่เจียวปลาร้านะฮะไข่เจียวปลาร้ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ใช่
ท่านที่อยากจะไปทำทานที่บ้านก็เพียงแต่ซื้อผงปรุงรสรสปลาร้านัวของเราไปทำที่บ้านท่าน
เดี๋ยวเชฟใหญ่เอง เชฟใหญ่จัดการ
นะฮะท่านก็จะได้ไข่เจียวปลาร้าที่อร่อยอร่อย
ฝนจะตกไหมเนี่ย
วันนี้จำหน่ายกับท่านในราคาซองละ12 บาทนะครับ ซองละ12 บาทซื้อ5 ซอง60 บาทแถมฟรี1 ซองนะครับ
เฮ้ยถ่ายคนถามไม่ถามคนเลี้ยงกล้วยมา
เอาละท่านที่ยังไม่เคยทานไข่เจียวปลาร้าแวะมาทางด้านนี้เลยนะฮะ ไข่เจียวปลาร้ารสชาติจะเป็นอย่างไร นะฮะเดี๋ยวลองทานกันดูครับอ่ะ หนูๆน้องๆตักแจกเลยครับตักแจกเลยครับ แจกเลยฮะแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มายืนดูวิธีการทำไข่เจียวปลาร้าครับลองทานดูครับรสชาติจะโยนนะฮะแหม ไข่เจียวปลาร้ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวมาทาน อ่ะใส่ถ้วยเลยครับ ตอนนี้หลายท่านยืนรอน้ำลายไหลแหมะแหมะแล้วฮะอ่ะเชิญเลยครับเดี๋ยวลองทานกันดูฮะ หนูบอกว่า
หนูอยากทานมากเลยครับพี่
นะฮะเดี๋ยวลองเอาไปทานกันเลยนะ ไข่เจียวปลาร้านะครับทำง่ายๆเพียงแต่ใส่ผงปรุงรสรสปลาร้านัวลงไปในไข่เจียวนะฮะแล้วก็ทอดเลยนะครับท่านจะได้ไข่เจียวปลาร้าที่รสชาติโอ้โหกรอบๆอร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆนะ
นะครับ
อร่อยอร่อย
รสชาติจะแบบสกาสกาเลยนะฮะ เอาล่ะเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวลองหยิบไปทานกันได้เลยนะฮะ
ฮัลโหล ว่าไงว่าไง
ลองทานกันเลยนะครับไข่เจียวปลาร้า นะฮะ